ขอความสุขและความสวัสดี จงมีแด่ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่าน เดือนพฤษภาคมนี้นั้น ก็เป็นรอบเดือนที่โคจรสถิตย้ายของดาวพระเคราะห์มากที่สุดในรอบปีนี้ ทั้งดาวพระเคราะห์ระดับตรีเทพ พระราหูก็จะสถิตภพเรือนมรณะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีก็จะสลัดออกจากดาวมฤตยูที่ภพเรือนลาภะ ก็เป็นเดือนในเรื่องของการปรับเปลี่ยนทิศทาง แนวทางวิถีการทำงานการใช้ชีวิต ดาวพระเคราะห์ใหญ่ๆโคจรสถิตในภพเรือนต่างๆนั้น ก็กระทบทั้งบริบทโลก บริบทสังคม ต่างกรรมต่างวาระ แล้วแต่พื้นดวงชะตาของตน ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ วันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา ดาวพุธก็สถิตย้ายร่วมกับดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็เป็นมหาอุดอยู่ที่ภพเรือนกัมมะ อีกทั้งตลอดทั้งเดือนนี้ พระอังคารก็สถิตกลุ่มลัคนามีมาตรฐานเป็นนิจ แต่ก็ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนรากผลของชาวกรกฎ ก็เป็นอุดอยู่ที่ภพเรือนสุภะ ก็สถิตร่วมเสาตลอดทั้งเดือน ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนั้น ก็มีในเรื่องของการจัดการบุตรหลานบริวาร การพบปะญาติสนิทมิตรสหายของคนในครอบครัว อีกทั้งดาวเจ้าเรือนการงาน ก็กลุ่มลัคนา ก็เป็นช่วงของการรับงานรับหน้าที่ การแบกรับภาระที่มาก อีกทั้งดาวพุธสถิตกลุ่มร่วมที่ภพเรือนกัมมะ ก็น่าจะส่งผลดีในเรื่องของการงาน การประเมินผล การบริหารจัดการหน้าที่การงานของตน แต่ก็เป็นเดือนที่จะต้องระวังความผกผัน การจัดการบัญชีทรัพย์สิน การโยกกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวากัน ซึ่งพระเกศก็ยังปั่นป่วนอยู่ภพเรือนการเงิน ก็เป็นช่วงต้นเดือนพฤษภาคม ก็น่าจะมีเอกสารสัญญาใหม่ๆ ก็ต้องระวังท่าที ก็มีโอกาสไม่ต่อสัญญา ซึ่งดาวพฤหัสบดีที่กำลังจะสลัดออกจากภพเรือนราภะ ภพเรือนวินาศ ก็เป็นภพเรือนในเรื่องของสิ่งลับๆ การถกการนัดพูดคุย ในเรื่องลับๆไม่เปิดเผยกันนั้น เดือนสองเดือนนี้ก็มีโอกาสในเรื่องของการผันแปรความผันผวน ซึ่งชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ดาวพฤหัสบดีสถิตภพเรือนราภะเป็นสิงเกณฑ์ ก็เป็นดวงของการได้มา การหนุนการเสริม การ support จากผู้คนรอบตัว แต่ดาวมฤตยูกลุ่มร่วมกันมา หกเจ็ด เดือนนั้น สิ่งที่พึงจะได้พึงจะมีนั้น ก็ขาดขาดเกินเกินกันมามาก ซึ่งเดือนพฤษภาคมนี้นั้น ก็น่าจะเป็นเดือนของการตัดจบปัญหา การสะสางแก้ไข สิ่งที่ตนไม่พึงปรารถนา ทั้งมิตรสหาย เพื่อนร่วมงาน การขยับโยกย้ายที่พำนัก ตำแหน่งการงานของตนนั้น เดือนพฤษภาคมก็เริ่มจะมีทิศทางแนวทางลู่ทางที่ชัดเจนกันมากในช่วงเดือนนี้ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนั้น ดาวอาทิตย์ก็สถิตภพเรือนราพะกลุ่มร่วมกับดาวมฤตยู ซึ่งในวันเดียวกันนั้น ดาวพฤหัสบดีก็สถิตที่ภพเรือนวินาศ ก็เป็นการสลัดตัวถีบออกจากดาวมฤตยูเป็นเอกเทศ ในภพเรือนวินาศนั้น ก็แสดงถึงเบื้องหลัง การปกปิดความลับ ตลอดจนถึงศัตรูที่ไม่เปิดเผยอยู่ข้างหลังของตน ซึ่งชาวลัคนาราศีกรกฎปีนี้ ในเรื่องของตำแหน่งยศศักดิ์หน้าที่ของตน ก็ต้องระวังความเสียหาย การเสื่อมเสียชื่อเสียง การเลื่อยขาเก้าอี้กัน อีกทั้งพระเสาร์ปีนี้ก็สถิตที่ภพเรือนสุภะเรือนของดาวพฤหัสบดีที่ราศีมีน ก็ส่งผลในเรื่องของความเด่นความดัง การยกระดับฐานะทางอาชีพ ก็ต้องระวังผลประโยชน์ การเสียอำนาจ อันเนื่องมาจากผลประโยชน์แอบแฝงในเรื่องต่างๆ แต่ซึ่งความเป็นดาวเจ้าเรือนอริของดาวพฤหัสบดีนั้น ในเมื่อสถิตภพเรือนวินาศ ก็เป็นเกณฑ์ของอริราชศัตรูแพ้พ่าย เพศภัยหมู่มารทั้งหลายนั้น ก็พ่ายแพ้ย่อยยับกันไปเอง อีกทั้งดาวพฤหัสบดีมีมาตรฐานเป็นอุจจาวิราช ก็ได้ในเรื่องของการหนุนนำผลประโยชน์แบบลับๆ ซึ่งชาวกรกฎท่านใดนั้น ดาวพฤหัสบดีที่ส่งมาตรฐานดีในดวงชะตา ก็น่าจะให้พลานุภาพพลานิสงส์ในเรื่องของผลประโยชน์พิเศษแบบลับๆ ทั้งในเรื่องของการคลังที่อยู่หลักแหล่งที่พำนัก เป็นภพเรือนของการหลีกเล้นการหลีกหนี ก็ไม่จำเป็นจะต้องบอกกล่าวให้ใครรู้ แต่ความเป็นพระเสาร์ที่สถิตภพเรือนสุภะของชาวกรกฎในปีนี้ ก็ส่งความเป็นมาตรฐาน เป็นอัมพุอุดมเกณฑ์ ก็ดีในเรื่องของการท่องเที่ยว การเดินทางไกล ตลอดจนถึงในเรื่องของคู่ครองคนรัก หุ้นส่วนการทำงานของตน ก็มีโอกาสเจริญก้าวหน้า การพบปะมักคุ้น ทั้งต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรม หากเป็นในเรื่องของความชื่นมื่น ประจักษ์เสียซึ่งคู่ครองของตน ก็มีโอกาสพบรักต่างแดน การได้รับสังคมสมาคม ผู้ร่วมทุนร่วมหุ้น ในต่างถิ่นต่างภูมิลำเนา ก็เป็นช่วงของการห่างเหิน ความห่างไกล ซึ่งหากกระทบกับคู่ครองคนรักนั้น ก็ต้องระวังปฏิสัมพันธ์ความไม่เข้าใจในความห่างกัน ซึ่งชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ปีนี้ดาวพระเสาร์ก็สถิตเป็นอัมพุอุดม แต่พระราหูก็น่าจะเป็นเจ้าภาพหลักที่โคจรสถิตภพเรือนมรณะเป็นปกิณโชคและเป็นเกษตราธิบดีที่ภพเรือนมรณะในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนั้น พระราหูสถิตภพเรือนทุสถานภพเป็นภพเรือนที่แสดงถึงภพการเงินของคู่ครองของหุ้นส่วนชีวิตอีกทั้งภพมรณะนั้นความเป็นเกษตรของอสุรินทราหูที่จรกลับบ้านในรอบ สิบแปด ปีนั้น ก็ส่งคุณวิเศษในเรื่องของการเดินทางการติดต่อพบปะพบเจอทั้งคนในครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายวงศาคณาญาติในช่วงปี หกแปดหกเก้า นั้นก็ต้องสำรองจ่ายสำรองเงินกันเอาไว้ด้วยทั้งในเรื่องของการเกิดการตายการแปรสภาพทรัพย์สินตลอดจนถึงอสังหาพินัยกรรมมรดกของครอบครัวซึ่งความเป็นเกษตรของพระราหูนั้นก็เป็นภพเรือนที่ไม่ส่งกระแสถึงลัคนาพระราหูก็เป็นดาวลอยๆแต่การสถิตเป็นคู่มิตรของเรือนของดาวเสาร์ที่ราศีกุมนั้นก็กระตุ้นพระเสาร์ได้เป็นอย่างดีซึ่งดาวเจ้าเรือนปัตตนิสถิตที่ภพเรือนสุภะก็มีโอกาสในเรื่องของการใช้เงินการเสาะแสวงหาทุนก้อนใหญ่ก้อนโตก็ต้องจัดการบริหารทรัพย์สินของตนให้อยู่ในกรอบอยู่ในเกณฑ์ที่ชัดเจนทั้งการซื้อขายที่ดินอสังหาการประมูลการเก็งกำไรทรัพย์สินของตนปีนี้ชาวกรกฎเดือนพฤษภาคมนี้ก็น่าจะเป็นเดือนในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆทั้งการขบคิดการหาทางออกให้ชีวิตของตนซึ่งความเป็นภพเรือนวินาศอันเป็นภพเรือนที่สิบสองของลัคนาก็เป็นห้วงกลางปีที่ไม่ค่อยอยากจะเด่นอยากจะดังกันเท่าไหร่นักก็เป็นช่วงหลีกเล้นหลีกหนีปัญหาวุ่นวายทั้งความสัปปายะการหาองค์ความรู้ประสิทธิ์ประสาทวิชากันเพิ่มเติมอีกทั้งเดือนทั้งเดือนนี้ดาวพระศุกร์ก็สถิตเป็นมหาอุดที่ภพเรือนสุภะทั้งการเจรจาหาข้อตกลงการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่แสวงหาจุดร่วมสงวนจุดต่างก็น่าจะมีทิศทางทางออกทั้งแนวทางการใช้ชีวิตการริเริ่มกิจการการงานหน้าที่รูปแบบต่างๆของชาวกรกฎก็เป็นห่วงระยะเวลาในการคิดใหม่ทำใหม่ของชาวกรกฎซึ่งในรอบปีนี้นั้นมฤตยูก็เข้าภพเรือนลาภะเป็นภพเรือนในเรื่องของเพื่อนฝูงการหาราบผลซึ่งในช่วงปลายเดือนนั้นอาทิตย์สถิตกลุ่มร่วมกับดาวมฤตยูอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวกรกฎก็ต้องระวังการหลอกลวงการต้มตุ๋นหยิบยืมทรัพย์สิน การผิดนัดชำระหนี้ ผสมลงกับปีนี้มฤตยูก็เป็นเอกเทศที่ภพเรือนราภะ ในภพเรือนราภะนั้นก็สัมพันธ์แทบจะทุกเรื่องในชีวิต ทั้งในเรื่องของมิตรสหายมิตรรัก การช่วยเหลือการหนุนนำจากคนคนอื่น ในเมื่อดาวมฤตยูมาสถิตนั้น ก็เป็นช่วง หกเจ็ด ปีจากนี้ไป ก็ต้องระวังคนหาผลประโยชน์ การกอบโกยกำไรเม็ดเงิน ที่ชาวกรกฎพึงจะได้พึงจะมี อีกทั้งในเรื่องของผลประโยชน์ ความดีความชอบของตน ทั้งการยื้อแย่ง การถูกทำลาย การเซาะกร่อนบ่อนทำลายของผู้ไม่หวังดี แต่ซึ่งดาวมฤตยูสถิตภพเรือนกดุมภะของดวงโลกดวงเมือง ที่สถิตที่ราศีพฤษภในรอบ แปดสิบสี่ ปีนั้น ก็น่าจะส่งผลดีและทิศทางในเรื่องของการออนไลน์ การใช้แพลตฟอร์มโซเชียล ตลอดจนถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ก็สร้างเม็ดเงิน สร้างผลประโยชน์กำไรให้กับชาวกรกฎได้ ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมไปนั้น พระราหูก็สถิตภพเรือนมรณะ ดาวพฤหัสบดีก็หลบเข้าภพเรือนที่สิบสอง ภพเรือนวินาศ ก็เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีก็เดินเสริฐ คือเดินเร็ว อีกทั้งวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนั้น ดาวพุธก็โคจรสถิตที่ราศีพฤษภกลุ่มร่วมกับดาวมฤตยู ก็เป็นช่วงที่ดาวพุธก็เดินเสริฐ ตลอดจนถึงวันเดียวกันนั้น พระเกศที่ปั่นป่วนภพเรือนการเงินของชาวกรกฎก็ย้ายในวันเดียวกัน สถิตกลุ่มลัคนา กลุ่มร่วมกับดาวพระอังคารที่ตนุภพ ซึ่งความเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของดาวพระอังคารที่กลุ่มลัคนาชาวกรกฎมาตลอดทั้งเดือนนั้น ก็เป็นเดือนที่ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ทั้งทางบกทางอากาศทางน้ำทางทะเล ตลอดจนถึงข้าวของเสียหาย ก็ต้องดูแล ตลอดจนถึงการปะทะปะทั่ง ก็ต้องดูแลทรัพย์สินสลิงคารของตนให้ดี ซึ่งดาวพุธเดินเสริฐ สถิตที่ภพเรือนราภะ และแรงถีบจากพระราหูออกจากภพเรือนสุภะ ก็เป็นช่วงของการพูดคุย การเจรจาข้อตกลง ทั้งการปิดดีลการเจรจา การบรรลุข้อตกลง ในช่วงปลายเดือนนั้น ก็เป็นช่วงของการเร่งรัดเร่งรีบ ความกดดัน แรงกดทับก็มีเข้ามา ก็เป็นช่วงที่ดาวระดับตรีเทพ ก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทาง ในช่วงปลายเดือนนั้น ก็ต้องระวังการปลดฟ้าผ่าการเลิออฟ การทิ้งทวน ทั้งกิจการตำแหน่งแห่งที่ ก็น่าจะเป็นเดือนของการสะสางปัญหา อีกทั้งพระราหูเข้าภพเรือนมรณะ ชาวกรกฎก็น่าจะแสวงบุญ สัญจร ไหว้พระขอพรทำบุญกัน อีกทั้งก็ดีในเรื่องของการปฏิบัติธรรม การเสาะแสวงหาความเจริญทางจิต การพัฒนาจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ ซึ่งความเป็นเกษตราของพระราหูและปกิณโชค ในราศีธาตุลมของดาวพระราหูในภพเรือนนี้ ก็เป็นห้วงปีที่จะวนเวียนในเรื่องของการเกิด การตาย การพลัดพราก การสูญเสียของคนรอบตัว คนรอบข้าง แต่ดาวพระเสาร์ปีนี้ก็ทรงมาตรฐานเด่น ความเป็นอัมพุอุดมเกณฑ์ ที่ไปสถิตภพเรือนของความเจริญ ความก้าวไกล การเดินทาง ตลอดจนถึงการแสวงหาความเจริญนั้น ชาวกรกฎในช่วงเดือนสองเดือนต่อจากนี้ ในเรื่องของการผจญ การเสาะแสวงหาทางไป หลีกเล้นออกจากปัญหาเดิมๆนั้น ก็น่าจะเจริญได้ดีในต่างถิ่นต่างแดน การเสาะแสวงหาความสุข อาหารตาอาหารใจ ก็เป็นช่วงปลายเดือนในเรื่องของการปรึกษา การนัดถกปัญหากัน ทั้งหุ้นส่วนชีวิต การดำเนินกิจการหน้าที่กับหุ้นส่วนทางธุรกิจ ก็เป็นรอบปีทั้งปี ทั้งปีหกแปด ปีหกเก้า ก็ต้องดูทิศทาง ทั้งที่อยู่ ที่อาศัยที่พำนักกันให้ดีๆ ก็น่าจะเป็นปีที่เหาะเหินเดินอากาศ โยกย้ายฐานที่มั่นกันไปเรื่อย ซึ่งชาวกรกฎเดือนพฤษภาคมทั้งเดือนนั้น ทั้งแรงสั่นคลอนการสั่นไหว ทั้งตำแหน่งแห่งที่การจัดการการดำเนินวิถีชีวิตไปแต่ละวันนั้น ก็ต้องบริหารกายใจต่อสู้กับอุปสรรคปัญหากันทั้งเดือน ซึ่งดาวพฤหัสบดีเข้าภพเรือนที่เบียนดวงชะตานั้น ในเรื่องของแรงอิจฉาริษยา เซาะกร่อนบ่อนทำลายกัน ก็เป็นเรื่องที่ไม่เข้าใครออกใคร ทั้งสุขทุกข์นินทาสรรเสริญการเยินยอ ก็มีอยู่ในทุกบริบทชนชั้นของสังคม ก็เป็นช่วงกลางปีหกแปด ที่ดาวพฤหัสบดีจะสถิตภพเรือนวินาศ แต่ดาวพฤหัสบดีก็เดินเสิร์ชช่วงปลายปี ก็ทับลัคนา กลุ่มตนุภพชาวกรกฎช่วงตุลาถึงธันวาคมปลายปีนี้ ก็น่าจะมีทิศทางเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ซึ่งชาวกรกฎนั้น เดือนพฤษภาคม ก็น่าจะเป็นเดือนที่กระทบในเรื่องของที่พำนัก การที่อยู่อาศัย ซึ่งดาวศุกร์โคจรสถิตในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ก็ออกจากดาวพระเสาร์ ก็สถิตที่ภพเรือนสุภะกันอยู่ สามสี่ เดือน พระศุกร์เป็นประสถิตภพเรือนกัมมะนั้น ก็เป็นช่วงที่ครอบครัว ญาติสนิทวงศาคณาญาติ ก็ได้รับการติดต่อพูดคุย สนับสนุนเจ้าชะตาในหลายๆด้าน ทั้งการเงินการคลัง การ support ผลประโยชน์ ช่วยเหลือกิจการหน้าที่ของเจ้าชะตา อีกทั้งจรดไปถึงต้นเดือนมิถุนายนนั้น ดาวพฤหัสบดีก็เดินเสดตลอดจนถึงดาวพุธก็สถิตกลุ่มร่วมกับดาวเจ้าเรือนการเงินก็น่าจะมีทิศทางการเงินผลประโยชน์ของบำเหน็จรางวัลเข้ามาเรื่อยๆก็เป็นเดือนพฤษภาคมตลอดทั้งเดือนที่ดาวพระอังคารก็กุมลักษณ์อีกทั้งพระเกศดาววิญญาณธาตุก็สถิตกลุ่มร่วมกลุ่มลัคนาตลอดจนถึงเดือนมิถุนายนเดือนหน้าก็เป็นช่วงเดือนสองเดือนต่อจากนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นก็น่าจะเข้าวัดทำบุญทำจิตใจของตนให้มีความบริสุทธิ์ตั้งสติพึงพิจารณาถึงสิ่งที่มีแต่ความดีความชอบสลัดเสียซึ่งความเป็นอกุศลความวิตกกังวลตลอดจนถึงความวิกลจริตในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเข้าภพเรือนวินาศนั้นต้องระวังในเรื่องของความคุ้นคิดสิ่งอัปมงคลไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็อย่าเอามาคิดไม่หมกมุ่นกับสิ่งที่ไม่เป็นสาระไม่ก่อเกิดความดีความงามในวิถีชีวิตของตน ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญรอดพ้นปลอดภัยจากอุปัทวเหตุอันตรายอริราชศัตรูหมู่มารทั้งหลายนั้นก็ขอให้มรายหายสิ้นก็ขอให้เจริญพูนสุขวัฒนาไปด้วยโภคทรัพย์ความร่ำรวยให้ก่อเกิดความมั่นคงในชีวิตของตนก็ขอพระนิสงส์และพรานุภาพจงบังเกิดมีทั้งปัญญาญาณเพื่อเสริมสร้างบุญบารมีประสิทธิ์ประสาทองค์ความรู้วิชาให้ชาวกรกฎจงมีแต่ความรุดหน้าความก้าวหน้าให้ก่อเกิดความลุล่วงทลายอุปสรรคปัญหาทั้งหลายทั้งปวงกันไปได้ ก็ขอให้ชาวกรกฎทุกท่านจงมีแต่ความโชคดี ขอบพระคุณครับ